สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับบ่าวชานที่เก่าพี่น้องมื้อนี้ บ่าวชานเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มดิพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศตอนหัวค่ำพี่น้อง บ่าวชานกำลังแกงอยู่พี่น้อง เมนูเฮามื้อนี้ โอ้ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ปึ๊บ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 เลย แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องนะ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็มาแต่บ้าน แม่ฝากมาให้พี่น้อง ไก่กำลัง เครื่องแกง ตำเครื่องแกงเองพี่น้อง กับไก่กำลังต้มอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักพี่น้อง พี่น้อง ไก่ได้ที่แล้ว เอาแกงไก่พริกดิบดิพี่น้อง ตำแต่พริกดิบ บ่ใส่พริกแห้ง ใส่พริกแห้งก็แซ่บ พริกดิบก็หอม เห็นบ่ล่ะพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ สวัสดีครับ โอเคแล้วพี่น้อง ไก่สุกแล้ว ไก่เริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็มาจากบ้านพี่น้อง หน่อไม้ส้มห่อ ขาวๆ งามๆ พี่น้อง พี่น้อง หอมแล้วบาดพี่น้องเอ้ย เห็นกันบ่ล่ะพี่น้อง บ่าวชาญลืมผักอีตู่พี่น้อง ใบแมงลัก แต่ว่าบ่าวชาญสิใส่อันใบกะเพราแทน ไปตลาดจนลืม ก็ให้หน่อไม้สุกบาดพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชาญปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องแป๊บ พี่น้อง โอ้ย ยุงก็หลายแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชาญก็สิปรุงบัดนี้ ขาดบ่ได้คือผงนัวเฮาพี่น้อง ชูรส รสดีพี่น้อง ใส่หลายใส่หลายขึ้น ปลานิดนึง โอ้ จะแซ่บพี่น้อง ท้องฮ้องเลย หิวข้าว อีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง รอหน่อไม้สุก ใกล้สิสุกแล้วหน่อไม้ เดี๋ยวบ่าวชาญซิมเบิ่งก่อน เนาะพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว บ่าวชาญก็สิใส่นี่พี่น้อง ใส่ใบกะเพราเอา โอเค เรียบร้อยพี่น้อง หอมๆ อ่อมไก่พี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เอาพี่น้อง สุดจัดแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องchanchannel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ